สวัสดีครับพบกับผมครับ ZELFUR คนดีคนเดิมฮะวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะเราจะมาเปิดแพ็ค 45,000 cash กันนะฮะพรีเมียมแพ็กเกจ PC ฮะว่าแล้วก็ดึงเลยครับรออะไร มาด้วยความรวดเร็วครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับที่จะมาเปิดการ์ดใบนี้ให้นะครับ2ครั้งผมจะเปิดครั้งเดียวพอนะครับอ่ะไปทางขวาเลยน้องเปิดหวัดดีกล้องนิดนึงหวัดดีกล้องนิดนึง
สวัสดีครับ
ก้มหน่อยก้มตรงนี้ก้มตรงนี้
เอ้ยบังอันนี้เห็นยัง
ก้มเอ้ยโทษจะบอกให้ก้ม
สวัสดีครับ
นี่กล้องอยู่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
เห็นมองอยู่เนี่ย
ต้องนั่งประมาณกูนี่
อ่าเนี่ย
โอเค มึงเป็นใคร
ผมเป็น หัวขับครับ
โอเคอันนี้เราก็อยู่กับ TANTAY เด็กเด็กโคงนะครับมาเปิดเองขอ2ที
ไปเหรอ
เปิดให้2ใบ ถ้าไม่ได้โด XI ไม่ต้องคุยเปิดซน
อ๋อ ไม่มีคลัตช์ใช่ไหม ดู
โอ้เจ๊งละเดมาคอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมา
อะไรวะ ไอ้เต้
เขาได้พันล้านเลยเมื่อกี้
อะไรวะไปดูคลิปเขามาเขาได้ตอนลงตอนเลส XI
ต้องกดไอเนี้ยแล้วกดหยุด
มึงอย่าลีลาเร็วๆเดี๋ยวคนดูคลิปด่า เฮ้ยโอ้โหชนะเฮ้ย
เฮ้ยกดผิด
โอ้โหจะอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหป้องเหน่งมาวะ
นึกว่ามันจะให้หยุดก่อนเมื่อกี้ได้กดรวดไง
เตไม่เตทำกับพี่อย่างนี้เนี่ย โอ้เย็ดโด โอ้ไม่เจอเพื่อนสนิทพี่แว่นตัวนี้
<laughs>
โอ้อะไรเดี๋ยวมาเปิดปั่นเงินนะครับปล่อยมันปั่นไปได้ข่าวว่า100ออกรัวๆนะไม่ต้องคิดมากถ้าได้140ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ โอเคสวย อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวเติมของเตแล้วเดี๋ยวอัดอีกทีหนึ่ง
เอา
อืมเอาด้วยเพราะว่าของเตมีแคสเหลืออยู่เยอะเลย
ด้วย เติมนี่รอเลย จริงเหรอเฮ้ยยัดแค่140ได้มาเท่าไหร่340ใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้นักเตะเนี่ย ไม่อยากนับ
นักเตะ
กูไม่อยากนับ
ไม่ต้องไปนับหรอก
เลยไอ้กวกไอ้เนี่ย เห็นไหมที่เท่าไหร่
200เมื่อกี้ประมาณ 200
150 กว่า 300กว่าได้มา500 M ได้
อืม
หักภาษีเข้ามา 500M ครับก็ก้อมแก้มนะก้อมแก้ม
เอ็มบาทพอดี
เดี๋ยวเปิดต่อไหมเดี๋ยวได้กอคลิปต่อเลยไม่ตัดยังไม่หวัดดีนะ
อ่า อ่า
โอเคเดี๋ยวเจอกันของไอเด็ก
เดี๋ยวตัดต่อเลย
เคียนี่เดี๋ยวผมจะเป็นคนเปิดของมันเอง เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวให้สามใบเลย
มา
อาจยัง
อ่านแล้วมาอันนี้เป็น ID TANTAY นะไป
ต่อเนื่องเลย ผมจะไม่ยุ่งเลยนะเนี่ย
โอเคแล้วพี่จัดการเองน้องอยู่เฉย
อืม
รับของแลกเชลก่อน
โอ้โหอุ้ยอะไรวะ
อะไรของมึงเยอะแยะวะเนี่ย แล้วอันไหนแลกเชลเนี่ย เดี๋ยวอันนี้มั้ง <laughs> มั่วแล้วกูอ่ะ
มันมีท็อป30อันหนึ่งอะ โอ้โหตัวเฮียเลย
เอดูอาโดวาเกส นี่ เปิดก่อน
โอ้
อันไหนนี่ไงแลกเชลนี่ไงแลกเชลเปิดแลกเชลก่อนแลกเชลก่อน
เออกัปตัน
วอร์มก่อนก้อมก่อนอุ้ย
เอาตัวเล่เอาตัวเล่
เงือซยี่ว่ะ มันดีนี่ว่ะ
โอ้
top 50อันนี้เราเปิดชิวๆนะเพราะว่ามันเป็นแลกเชลนะบุ๊บครับผม
ตัวเลขตัวนึง
และนัดยอนครับ อ่ะกัปตัน
เปิดเลย
200 2 บวก 5จะไป เชเรมี่อาลีเย อาลีเย
รู้จักปะ
รู้จักดิโหเคยอยู่อาร์เซนอล มาขอไอ
เอาเลย
เมื่อกี้มันเปิดให้ผมได้ชไนเดอร์ใช่ไหมผมเปิดให้แม่งได้ปีโล
จะได้ XI วะเหอะ
ไป
เฮ้ย
<laughs> เอาละเว้ยตัวแรกก็แพ้แล้วเว้ยใบที่สองเปิดแบบแช่งไป
อุ้ยแพงกว่าว่ะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะทำไมมันได้ริเบรี่อะ
พอกันแหละ
พอกันทั้งคู่อะ
เออ
โอ้จบ
โคตรจบแต่ของอี500,000สุดท้าย
อะไร โอ้มันก็พอๆกันแหละเดี๋ยวปั่นเงินกูได้140ใบหนึ่งนะถ้ามึงไม่ได้มึงพังนะ
แล้วที่เหลือร้อยหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
ไหน ไม่ร้อยดิ
ใช้ดิอยู่ใช้
อะไรเปิดนี้ก่อนลุ้น legend ก่อนเผื่อได้ มันมาจากแรกเชลมาจากแรกเชลหุยมาเน่5 ล้านแล้วเหรอครับเนี่ย
อืม
คูดินโย
อยู่ลิเวอร์พูลไปสอง
อ่ะปั่นเงินกันรัวๆเลย100 เดียว100 เดียว100 เดียวเออสวย100ให้หมด3ใบเลย
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
100 เดียว100 เดียว100 เดียว <laughs> เอาไป300พอขาดตัว
<laughs>
พอแล้ว ว้าได้น้อยกว่า20ชไนเดอร์ผม 160ลิเบรี่
ลอย <laughs> เท่ากันอ่ะ
170กำไร10แล้วไปขาดทุนไวเดเฟลเลอร์เจ้า
เฮีย เจ้ากันเฮียมากกว่าเตประมาณ5
โอเคจบ
ล้านอ่ะ
สมานฉันท์
อืม
แล้วจบกันไปฮะใช่เราไม่ต้องเปิดเล่นหรอกมันทำให้คลิปมันยืดยาวครับผม
เออพอละไม่มีอะไรละ
งั้นเราก็ ไปเลยดีกว่า
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยูฮู